กลาง
โอ้
ย่อค่ะคุณแม่
เจ้าก
ลางโพด รีเฟอร์ได้ก็รีเฟอร์นะ
ชอบเหรอ อยากได้ใช่ไหม ได้ เดี๋ยวน้องอยู่ จัดไป น้องอยู่เวรไป
เจ้าพ่อไปก่อน
เออ เจ๊ก็มาส่งให้ฟังนั่น
โทษนะจ๊ะเด้อ
เอาจารย์เอื่อยเขาไปฟังฝุ่น
โทษนะคะ
แม่กอด
โทษนะพี่
กอดอกค่ะ
เด้อ
หนึ่ง
โอ้ยชะนี
หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอเค
อย่าไปนี่จะหน่อยไปหน่อย
อ่ะพี่ยกอีกหนึ่ง อีกหนึ่งนิดนึง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ หนึ่ง
ได้
อ๋อ ที่กันแค่นี้เหรอ
ใช่ครับ
อ่ะพี่ยกเลื่อนหัวคุณแม่ขึ้นมานิดนึงค่ะ เดี๋ยวเท้าติด หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ โอเค
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ ยกหัวขึ้นนิดนึง สลับหัวนะจ๊ะ โอเค ไม่ รัดแค่ท้องก็พอ เดี๋ยวนะ มองไม่ได้ อ้วน
เจบี
มาได้ มันหนีบเหรอคะคุณแม่ หนีบไหม เจ็บไหมจ๊ะ
ถ้าเจ็บก็บอกเด้อ
เจ็บไหมคะ สบายไหมคะ จ้า โอเค
ใช่ครับ ถ้ามันรัดแน่นก็บอกเด้อแม่
จะได้ safe นะคะ รัดไหมคะ ตรงนี้รัดไหม ไม่เนาะ โอเค
เอาหัวขึ้น
อ่ะพี่สุ
หมาม่าจะได้กินขนมกรุงเทพ
เออ
เดี๋ยวทำไม
ขออนุญาตนะครับ
อาจจะบวชผมตั้งแต่ขับไปบวชอยู่ห้องน้ำมัน
ใส่ดิ
มันจะโดดว่า
ที่จริงเขามีถอดนี่มีอยู่ ถอดมีอยู่
ลูกหลานมาหลาย
ถอบ่ ไม่มี ถอแล้ววนคนจะมี
อันนี้แหละยาดี
ยาดีเลย เบิ่งลูกหลานกะ
เองบ่
ห่อหุ้มอยู่
เอง
ลูกหลานบ่ได้ปะ
เอาลูกเตียงผูกความลง ดีไหมน่ะ เอาขึ้นอีกบ่เอาขึ้นอีก
ก็ต้องลงแล้วมันก็ถึง
ลูกหลานเขาจะบ่ได้ปะได้ถิ่มได้เขาจะเอา
โอ้ย ดึง
แพงเนี่ยเขาโหมาได้ยินแล้วก็ได้
ดึงอีก
ดีแต่ถึงเฮ้ย
พอปะดึงดึงดึง
แค่นะ
ปึ๊บ
เอ้า
เอาเอาตัวนี้
คนมันมีคนอะไรเนอะ
บ่ได้อันนี้คน
ดึงแม่พี่เอ้ยเออ
อ่ะจบอ่ะ หนึ่งสองสามดึงขึ้นมา
หนึ่งสองสามเออ
เออลงมา
เอาหมอน
มอนเออ
อะเด
ติงติงลายแบบเป็นเจ็บ
สบายอยู่ไหม
แล้วก็เนี่ย อะลึก ลุกอีกบ้าง
เจแล้ว
เก่งเก่ง
มันสบายหรือเปล่า โอเค
ลูก ขยันหาเอานอน
เสร็จเอาเลย เอาเสียดายตัวนี้
คน มีแห้งแล้วลูกหลานมายาม กินข้าวก็แซ่บไปซองเสือแล้วมื้อนี้นะ
ยาวิตามินใหญ่แล้วนี่
วิตามินใหญ่
<laughs>
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองเอาล
เหนื่อยบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าสามเอาลง ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าห้า ลง ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เริ่มไข้เลยน้อยหนึ่ง
หืม
เพราะว่าล้างนวดให้
อ๋อ เริ่มดีขึ้น
ถ่ายใกล้ๆก็ได้ค่ะ
จะได้เห็นค่ะ นวดให้มองใด
นี่นะ
ยกขาเมื่อกี้นี่แหละ ช่วยกันยกยกขึ้นยกลงค่อยๆทำไปเรื่อย
เดี๋ยวถ่ายมาตรงนี้นะอย่าถ่ายติดเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวเริ่มท่าแรกนะกระดกข้อเท้าขึ้นไหนกระดกเองได้ไหมกระดก แล้วก็ถีบลง 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
14
15 16 17 18 19 20
ถ้าเหนื่อยบอกนะ ทีนี้กางขาอย่างนี้จ้ะ กางแล้วหุบเข้า 1
2
ช่วยกันนะช่วยกัน
3 4 5 6
ไหนช่วยกันช่วยกางเอง
กางเอง
กางเองไหวไหม
ออกแรงออกแรง
7ช่วยกันนะ
8 กาง 9 กาง 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เหนื่อยไหม เหนื่อยบอสปวดปวดปวด นี่ตรงนี้เหรอ
หัวเข่า
อ๋อหัวเข่า สองข้างเลยไหม ปวดนานหรือยังนะคะหัวเข่า
ปวดตอนนี้
อ๋อไม่แล้วปวดมานานยังหรือว่าเพิ่งมาปวดตอนไม่สบาย
ปวดตอนบ่สบาย
อ๋อ ไหนทีนี้เดี๋ยวลองงอเข่านะ งอเข่าขึ้นนี้ เอาเท่านี้พอเอาเท่าที่ไหวค่อยๆเอาลงจ้ะ 1งอขึ้น ข้างนี้ก่อนนะ 2งอขึ้น 3งอขึ้น 4งอขึ้น 5 6งอขึ้น 7 8 9 10 11
12 ค่อยๆ วาง 13
งอขึ้นอีกจ้ะ 10 20 ทีนะ
14 15
งอขึ้น
16
ไหวไหม ไหวไหม ไหว เป็นไง มันเหนื่อยเหรอ อ๋อ มันหลอย ข้างนี้ต่อ เอาเท่าที่ไหวก่อน
เหยียด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
หายใจลึกๆ
12 13 งอ 14
อ่ะ 15 ที 15 ที
15 โอเค
อ่ะ หายใจลึกๆ จะได้ไม่เหนื่อย หายใจลึกๆ ยาวๆ เหนื่อยหรือเมื่อย
เหนื่อยกับเมื่อยเลยเหมือนกันเลย
มันหลอน
อ่ะ มันบ่มีแฮงใช่ไหม ทีนี้ยกขึ้นนะ เอาข้างนี้ก่อนนะ ทีละข้าง เตะตรงนี้ เอา 10 ทีพอ อันนี้ หนึ่ง อ่ะ ยกขึ้นเอง อึ๊บ
สอง
สอง สาม อ่ะ ยกขึ้น
สี่
ยกขึ้น ห้า ยกขึ้น อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ยก ยก
หก
ยก
เจ็ด ยก
ยก
แปด
ไปอีก
เก้า
อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ
10
โอเค อ่ะ 10 ที 10 ที อ่ะ หายใจลึกๆ เหนื่อยเลยใช่ไหม หายใจลึกๆ หายใจลึกๆ ยาวๆ ลึกๆ หายใจทางนี้ หายใจสูด แล้วเป่าออกทางปากจ้ะ ทำปากเล็กๆ หายใจเข้าลึกๆ ทางนี้ สูด แล้วเป่าออกทางนี้ เออ อ่ะ ทีนี้ทำข้างซ้ายนะ
ยก หนึ่ง สอง สาม สี่
ออกแรงนะ ออกแรงนะ
ห้า
เอาออกแรงเท่าที่ไหว
ยก ไม่ขึ้น
หก
หก ยก เจ็ด ยก แปด ยก เก้า อีกครั้งหนึ่ง 10 โอเค
แต่แขนแรงดีใช่ไหม
บ่นะ ตักใส่กันนี่นะ เขาบ่เอาหลาย
ดึงไม่ได้นะ
โอเค
ทีนี้กำมือแบมือ
หนึ่ง
20 ทีเลย
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
10
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค ทีนี้กระดกข้อมือข้างนู้น ตอนนี้ติดเข็มไม่ต้องทำ
กระดกขึ้น ลง
ข้างนู้นนะ
ขึ้น หนึ่ง สอง สาม กระดกลง
แต่ถ้าไม่มีเข็มก็ทำได้นะคะ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ออกแรง ออกแรง 10 ลง 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ไหนมือนี้ แตะไหล่นะ งอ ทำเองนะ ที่มือ หนึ่ง
สอง แตะไหล่ สาม สี่ ห้า
ค่อยๆ วาง
หก เจ็ด แปด เก้า
10
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เหนื่อยบ่ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อย หายใจลึกๆ ยาว
ๆ ตอนงอขาเจ็บตัวนี้
ตอนทำอะไรนะจ๊ะ
อันลาวยึงขาขึ้น
เหรอ อ๋อ ตอนยกอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนงอขา
จ้ะ
งอหรือยก งอหรือยกตรงๆ
ยกตรงๆ บ่
จ้ะ
เออ ยกตรงๆ แหละ แล้วเจ็บตัวนี้ เส้นนี้ เพราะว่าเส้นมัน
เส้นขา
จะได้งดให้ทำ อ่ะ ทีนี้แตะไหล่อย่างนี้นะ แตะไหล่แล้วชูขึ้นอย่างนี้
ชูขึ้น
อ่ะ หนึ่ง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ต่อไปนะ ยกขึ้นตรงๆ อย่างนี้นะ ยกขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้เจ็บหลังไหม
บ่
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
หายใจลึกๆ จะได้ไม่เหนื่อย ง่วงด้วยไหมเนี่ย ง่วงด้วยไหม
หนึ่ง
ตะแคงออก
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
หายใจลึกๆ ขามันชาด้วยไหมคะ
จ้ะ
ชาตรงไหนมั่ง ทั้งขา แต่ขา แต่ขาจะไม่ให้ไปกลางขา
สอง สาม เล่นมุกอะไรเนี่ย สี่ ห้า
มึนๆ เล็กน้อย
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
ท่าก็จะมีประมาณนี้นะคะ